ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThaiAutos วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับข่าวใหญ่ระดับโลกที่กำลังเขย่าระเบียบโลกตะวันตกนั่นคือข้อตกลงนิวเคลียร์มูลค่า 25,000 ล้านดอลลาร์ระหว่างรัสเซียและอิหร่านซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของยุทธศาสตร์โลกที่ทั้งสองประเทศกำลังรวมพลังเพื่อสร้างพลังงานนิวเคลียร์และอาวุธป้องกันประเทศให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นข้อตกลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเศรษฐกิจแต่ยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกจากตะวันตกสู่ตะวันออกอย่างชัดเจนโดยรัสเซียในฐานะมหาอำนาจนิวเคลียร์อันดับต้นๆของโลกได้ตกลงที่จะช่วยอิหร่านพัฒนาเทคโนโลยีด้านพลังงานและขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงทั้งในด้านป้องกันและเชิงรุกซึ่งในมุมมองของประเทศตะวันตกถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงอย่างมากสำหรับประเทศไทยเองแม้จะไม่ได้อยู่ในสมรภูมินี้โดยตรงแต่ข้อตกลงนี้ส่งผลต่อราคาพลังงานโลกและทิศทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในส่วนของราคาน้ำมันและก๊าซที่อาจผันผวนตามการเคลื่อนไหวของรัสเซียและอิหร่านนักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่คือก้าวสำคัญของอิหร่านในการกลับมาเป็นผู้เล่นหลักในตะวันออกกลางและสร้างพันธมิตรทางทหารกับรัสเซียอย่างจริงจังโดยดีลมูลค่า 25,000 ล้านดอลลาร์นี้ครอบคลุมทั้งการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์การแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีขีปนาวุธพลังงานและระบบป้องกันภัยทางอากาศซึ่งทำให้ศักยภาพทางทหารของอิหร่านเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเมื่อพูดถึงขีปนาวุธหรือ missile ที่เป็นหนึ่งในหัวใจของข้อตกลงนี้รัสเซียได้เสนอเทคโนโลยีขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่มีความเร็วสูงและมีระบบนำวิถีอัจฉริยะสามารถพุ่งเป้าหมายได้แม่นยำในระยะไกลกว่า 1,500 กิโลเมตรและสามารถติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้หากจำเป็นขีปนาวุธเหล่านี้มีราคาประมาณ 3 ล้านดอลลาร์ต่อ1ลูกซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่สามารถทะลุทะลวงระบบป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพด้านสมรรถนะขีปนาวุธที่อิหร่านจะได้รับมีพลังขับเคลื่อนด้วยระบบเชื้อเพลิงแข็งรุ่นใหม่ที่สามารถยิงได้ทันทีโดยไม่ต้องเตรียมการนานจึงเหมาะกับสถานการณ์การรบยุคใหม่ที่เน้นความรวดเร็วและความแม่นยำสูงความสามารถในการหลบเรดาร์และความเร็วระดับแมท 5 ถึงแมท 7 ทำให้ขีปนาวุธเหล่านี้ยากต่อการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของประเทศตะวันตกเมื่อรวมกับระบบนำวิถีดาวเทียมที่แม่นยำของรัสเซียทำให้ขีปนาวุธของอิหร่านมีศักยภาพสูงขึ้นเทียบเท่าประเทศชั้นนำของโลกนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าข้อตกลงนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพทางทหารของอิหร่านแต่ยังเปิดประตูให้เกิดการถ่ายโอนเทคโนโลยีระหว่างสองประเทศในระยะยาวรัสเซียจะได้รับผลประโยชน์ด้านการเงินมหาศาลและอิหร่านจะได้รับความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ขณะเดียวกันประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรปเริ่มออกมาแสดงความกังวลอย่างหนักว่าการรวมพลังครั้งนี้จะทำให้ตะวันออกกลางเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันทางนิวเคลียร์ครั้งใหม่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าข้อตกลงนี้จะทำให้ราคาพลังงานทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นในระยะยาวซึ่งอาจกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยในแง่ของภาพรวมประเทศไทยอาจต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพราะเมื่อพลังงานและเชื้อเพลิงมีราคาแพงขึ้นจะส่งผลต่อราคาขนส่งและสินค้าโดยตรงแต่ในอีกมุมหนึ่งนี่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเพื่อลดการพึ่งพาน้ำมันจากต่างประเทศกลับมาที่ข้อตกลงนิวเคลียร์ครั้งนี้มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าระเบียบโลกใหม่กำลังถือกำเนิดขึ้นและโลกตะวันตกอาจไม่ใช่ศูนย์กลางของอำนาจอีกต่อไปรัสเซียและอิหร่านกำลังสร้างพันธมิตรพลังงานและการป้องกันที่แข็งแกร่งซึ่งจะมีผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ในอนาคตอย่างแน่นอนเพื่อนๆคิดอย่างไรกับข้อตกลงมูลค่า 25,000 ล้านดอลลาร์นี้คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคสงครามเย็นใหม่หรือเป็นเพียงการสร้างสมดุลของอำนาจบนเวทีโลกคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลยครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง ThaiAutos เพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านเทคโนโลยีอาวุธพลังงานและยานยนต์ทั่วโลกเราจะนำเรื่องราวเด็ดๆมาวิเคราะห์ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายทุกวันฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ